มังคลฐานัง มังคลันตัง นามามิหัง พระพุทธเจ้า พระองค์ใด อาชาวโลกแสดงอาจแห่งมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการ มังคลัง อิติวิสุตโต โชตโก มังคลฐานัง มังคลันตัง นามามิ เรื่องลือแล้ว ว่าเป็นมงคลขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สัง มังคลังทั้งหลายผู้กระทำอาจแห่งมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลา ด้วยเสียงก้าวสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนี้ ลำดับต่อไปท่านจะได้สมาทานศีลห้า
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ภรรยา ต้นที่สองต้นที่สาม รองศาสตราจารย์ดรพัชรีสวนแก้วรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกุลบริษัทเอพีพาวเวอร์จำกัดต้นที่สี่ขอเชิญทั้งสี่ท่านประจำทิศของตน คุณวิชัยไปต้นนู้นเลยตรงนู้นเลยไปตรงโน้นท่านในพลตรงนี้แหละที่แสงสว่างแห่งประทีปที่อธิษฐานจุดในขณะนี้เมื่อ ทั้งห้าท่านได้ให้ประจำเลย เขาจะได้นั่นทางโน้นของท่านในพล เชิญแขกผู้มีเกียรติปักธูปหางที่เครื่องสังเวย มีทั้งหมดก็สิบหกท่าน
ในลำดับต่อไป นะจะได้เป็นการจุดนะดีคุณพัทยาชาญชัยตนคุณวิชาวอักสวง
สังโฆติเตสกัง นามามิโอตมหังสัมมังสัตตานังโส นามามิธัมมตายานังสังฆังโสโสติการกังกรณวะตุ นาญาตุปัตตวาเนกาตถาตถาอนินเตกา พุทธศาสนาจารย์ที่ปุรังเดชทรงแสดงสวัสดีพระเพศโดยอเนกในเราสาพสัตตุไตรภพ อาเนกาภิยาพนอมอาภิวาทพระธรรมพุทธานุสาสอันทรงสดนำมาสุปิมุตติสวัสดิ์แก่เราสาพสัตตุธรรมอนุแรเทวดาผู้ปฏิบัติดี สาวกผู้รับมรดกสารมทั้งหลายจงเสื่อมสูญนายเสื่อมในส่วนอีการมอายจงบังเกิดเมียน บริบูรณ์เต็มที่ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพระเป็นการยกยอบูชา เพื่อให้ทวยเทพในสมันตจักรวาลได้มานอบนบสักการะบูชา ที่ตั้งด้วยเทพสิ่งเสืออยู่ในทวีปน้อยใหญ่อากาศธนาวในสวรรค์กามาพจรละพมาพบ ชั้นที่สุดคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณเทพยดาเจ้า ตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุบดีขอเดชะพระบารมีมาเป็นที่พึ่งพระข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการกราบไหว้ของข้าพเจ้าทั้งหลายที่เที่ยวทางทุกราชปุญญาบารมีใดขออัญเชิญมาสถาพรทุกเวทโลตอนพระอีตัวที่พรปฏิปตามาอิทุกเวทวัญญาสิทิสาภาสุขานจะเอาที่ถือตัวที่ที่ศาสนา
ภยาวินาสายปริตังโชตมังคลัง
ภะคะวะโต อะระหะโต คัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณ วินาศตุเตสตุ
ขอเรียนเชิญ คุณตุ๊กตา คุณวัชชัยอริยวงศ์ คุณ คุณ แก้วมั่น สีกายรับดังนกไม่มือตัวอา มีพยัคฆาเที่ยวพยองแดนเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานที่หอวิหารพระรามหลวงทูลสุริยาการชุมแสงบุรณีอัศดามงคลรองศาสตราจารย์ดรสุภรักษ์สุรคุณนพรัตน์จิราวิชิตชัยคุณนันมานะอัครมหาเดชานนท์พร้อมด้วยพี่น้องสาธุชนทั้งหลายโสภณตโนเจ้าอาวาสพระอินทรวิหารพระรามหลวงพร้อมด้วยพี่น้องสาธุชนทั้งหลายอย่าอาจงบันดาลความสุขสวัสดีน้อมถวายพระโสภณตโนอยอยู่รางขึ้นราแพ้วพองน้ำกะเต
พนันตสาสิเสนาทานโท นา พุทธกังทีนาเสติสัพพเมวะปริสยา โตตินาสัพพโหตานังยัจจสาเทปิตัง คะเล เทระสังกุริมารสาโรคนาเทนะภา ติตัง ปะปะทายิมหาเตชังปริตันตังพนามะเท
โต นังวะกิมิหริยายจานิยาจาโตนังเยตปานังเทวิตาโหโตเตตาเตนะสาเจนะโสติเตโหตุโสติตาปัสสะโพชังโพสติสังฆโตธรรมานังวิจโยสติปัสสะติโพจังตาจตตาปะเตสมาตุเปตโก วินาสัมปทา ภาวิตาภาเรกตาสังวาตันเนปิญญายเนปาตายะโพธิยาเยเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเยกัสมิงธรรมเยนะโต
สีธนูน้อมจิตน้อมใจบูชาเทพหัก
โพ จังเย สัต เต
จะได้เรียนเชิญเจ็ดท่านเป็นตัวแทน
ตยิเต จตาคมินา
คุณอรวรรณร้อยเอกวิชัยคุณวุฒิธีราคุณศักดิ์สมัยพันธ์
เต สุตัง เน เอ เต นะสัจวะ
ท่านที่สามผอ.ฟ้าพรทิพา
จิตวายา ปะตาธรรมาวุฒาติ
จะ
ตโต
ตัด บอกให้
ติเตโหตุสัพพทาปะเยนะเนนะอาปะ
อุตร เตธานุมัติ
อัตติเล
อันที่สามผอ.ฟ้าพรภาสุภาพกุล
ตาโน ปาติตามะเร
อันที่สี่ปัญญา
นะสั
ห้า พันเอกหญิงหญิงดีวิจิตรลักษณ์
นะโส ติเต โห
อันที่หกรองศาสตราจารย์วิไลลักษณ์สกุลภักดี
ตุสัพพ ทา
อันที่เจ็ดทันตแพทย์หญิงอุศนีจินวงศ์ ซึ่งเสด็จลงมาทุพระหัตถ์เทวาด้วยพราหมณ์ราชครูสิบเก้าคนเสวยอายุของ ท่านเจ้าคุณพระโสพลธรรมวงศ์เจ้าวาดพระอินทรวิหารพร้อมด้วยพี่น้องสาธุชนทั้งหลายได้สิบเก้าปีเวียนรอบราศีเมษพฤษภาเมถุนกรกฎสิงห์การตูนพิจิตรธนูมังกรขุมมีนต้องล้างต้องจางต้องประคอตัวนอกต้องประคอตัวในต้องประคอตัวใดๆก็ให้คุณโทษคุณภัยคุณเสนียดจันไรที่มีชัยเยี่ยมวัดวาทีร้อยเอกวิชัยคุณวุฒิพิราชบริษัทสมัยพันธ์ขอหลวงพ่อและพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย อย่างนั้นจงบันดาลความสุขสวัสดีให้มันเกิดมีแก่พระโสภณธรรมวงศ์เจ้าว่าพระอินทรวิหารพระรามหลวงพ่อและพี่น้องสาธุชนทั้งหลายอย่าลอยร่วงพวงศัตรูผู้คิดหลายเลงพินาศโลกภัยอุบาทยาทั่วทิศา และท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตระอุรุทวีปอามรโคยาทวีปปุพพเทและชมพูทวีปและท่านจึงเสด็จมา เข้าเสวยอายุ ของข้าพเจ้า ได้เก้าปี เวียนรอบราชสิงห์การ ตุลพิจิตรธนู มังกร กุมมีนต้องละ ต้องจำต้องประกอบตัวนอก ต้องประกอบตัว
โอ เอปัจจกุงวิโส ทัญญิสนิยาปนาติโสตานังทิตาย
โตสลัสตมังคลานุภาเวนะ นุภาเว นะโพธานุภาเวนะเตมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเต นุภาเว
ที่ใต้เรือแล้วนะทิศเหนือยังไม่ได้มา
นะอิตานุภาเวนะปลานุ
ทิศเหนือมั้ง
เวนะยัมมาสังฆานุภาเวนะติกัญญา มานุภาเวนะ ยานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเว
พ่อมาทางทิศเหนือมั่งน
เมตตากรุ
จะไปทำไฟบนน้ำ
มุทิตาอุเบกขานุภาเวนัสสะปะปะริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภาเวนะตุย
ไม่ไม่อันเดียวได้ไงจังหลายคน
ตุจุปัตตวาอเนกา เทว เจ้าทุ่งเจ้าทา เจ้าวัดเจ้าวา อนุโมทนาบุญเรา สุขสันต์นานดาว จงทั่วกันเทิน ขอให้แก่ข้าพเจ้า ไม่ว่าข้าพเจ้า จะเกิดชาติใดที อย่าได้ยินคำว่าไม่ได้ ทุกภพทุกชาติ เจริญรุ่งเรือง ในกิจการการ
ถ้าหากโยมท่านใดอยากจะได้ธงชัยไปบูชานะซึ่งธงนี้มีนะวันละไม่กี่สีนะวันละไม่กี่ผืนนะเขียนด้วยลายมือของพราหมณ์เองนะให้ติดต่อได้ที่ทายกขอทายกได้เจริญพร
ใครจะรับธงนะทำบุญห้าร้อยบาทนะธงนพเคราะห์มา ธงพระพระประหลัดรัตนไตรเลยนะ มาเลย เหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะเอาใครจะรับธงมา สองอันนะ อ่า การก็ประเคราะห์เสริมดวงชะตาราศีเสริมบารมีของท่านนะ ฟังวางไว้เลย ก็ทำปีสวดนพเคราะห์เสริมดวงชะตาราศีเสริมบารมีนะ ใครที่จะรับ ธงในพิธีนพเคราะห์นะเรา ก็มาทำบุญ ห้าร้อยบาทถือว่าเราทำบุญนะ ที่จะได้รับธงในพิธีสวดนพเคราะห์ก็ทำบุญ
เครื่องบวงสรวงอีก ห้าหมื่น บาทขออนุโมทนาและขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้รวมบุญกันในการครั้งนี้บัดนี้เพื่อให้การสมบูรณ์เราท่านทั้งหลายขอ
เอ่อ
ไม่ใช่ วัดจะได้หน้า เออ วัดจะได้หน้า
วนวนฝากหนังสือด้วย
สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุ นะอนุโมทนาความสุขความเจริญ
แล้วภาพอะคะคิดว่าภาพเหมาะที่จะอยู่กับท่านเจ้าคุณเนี่ยจะเป็นตัวแทนเจ้าคุณสมเด็จ
เอาเอาเอาสาธุค่ะเอาเอาเอาสาธุ
ใช่ไหม ครับจะ
ทำพิธีแล้วด้วยเนาะโอ้เออนั่งลงนั่งลง
ใช่ ให้ปู่มาอยู่ด้วย
ธนานะความสุขความเจริญบารมี
เอาไว้ที่สูง ไว้ไว้ ข้างหลังข้างหลังโบราณเลี่ยมกันน้ำด้วยนะ อันนี้เลี่ยมกันน้ำอันนี้ถวายองค์ของท่านเจ้าคุณ อันนี้นะคะ
อ๋อ
นี่เป็นของกรอบโบราณวัดระฆัง อันนี้เงิน
เอาไว้
ไปหน้าบนหน่อยสิโอ
สาธุ
เอาใหม่
มีแหละสาธุ
อ๋อ
นะ